โห ว้า ตัวโอ้ยโคตรเยอะเลยอ่ะ นี่
ถ่ายวิดีโอดิออย
กินจุ๊บยิบจุ๊บ
เป็นยูทูบ
นี่พี่ตอมมาทำอะไร
ให้อาหารปลา
ของพี่ตอมเป็นอะไร
ให้ดูปลาดุก
ขนมปังเฮ้ย
มันไม่กินมันเจ็บอยู่
โอ้ยแย่งกินกันเต็มเลย ของพี่ตอมให้เป็นขนมปังเหรอ
โอ้โอ้อะไรโอ้
ของอลินให้เป็นอะไร อืม อืม ปลาเยอะมากนี่ก็มี
ตัวใหญ่มากเลย เอาไปขายโลใช่ไหม
อุ้ยลื่น
มีทั้งบ่อนี้น่าจะได้เป็นแสนเลย เผลอๆเป็นล้าน
โอ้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 ยอย่าลงไปอย่าลงไปอย่าลง อุ้ย
โอ้โอ้โอ้
กระเด็นมา นี่ปลาน้อยเต็มเลยอ่ะ อย่าจับ
ปลาดุกลงไปแล้วอะ เนี่ยมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ถ่ายรางวัลด้วยเลย
มันเจ็บอยู่ อารันตกใจไหม ตกใจไหน อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไร
เออแม่แม่แม่ใส่ให้มัน
ปลาเอาปลาเอาลูกโป่งไปฝากพ่อก่อน
เอาลูกโป่งไม้พ่อก่อนเลย
โอ้ยน้องอะไรไม่รู้ว่า ปลากิน มันขึ้นมาข้างบนได้ด้วยอ่ะ
แล้วก็ต้องขึ้นมา
จุ่มเลย
เออ
นี่ขอพี่ลิน พี่ลิน พี่ลินแบ่งน้องหน่อย
โอเค
น้องโยนด้วย โอ้ <laughs>
ตอนนั้นก็ได้ใส่รองเท้าหนูเนี่ย
ปลากิน
อยากได้
ปลาเต็มเลย ตัวใหญ่ไหมพี่จอมปลา โอ้ มันจะอิ่มไหมเนี่ย ปลาจะอิ่มไหมเนี่ย
ไม่อิ่ม
อิ่ม โอ้ย <laughs> ตกใจเหรอ
ก็กินขนมอ่ะ แม่วันนี้หนูขอซื้อแบบนั้นได้ไหม
อะตอมมานี่ลูก เดี๋ยวจะลื่นลงไปนะนะ อาลานระวังลื่น ขี้ตะไคร่อ่ะเดี๋ยวลื่น โยนไกล
ไอ้
ๆนี่ดูพี่ตอม
มันสะบัดน้ำอะ
เออ อ๋อ โยนให้เยอะๆดิมันจะได้ลุมแบบตุ้มๆอ่ะ เออ เอาบ๊ายบายก่อน
บายพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ
อารันบ๊ายบายก่อนค่ะ